อ้าวมีอุบัติเหตุสลดที่ต้องบอกว่าช็อกแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ค่ะ รถตู้ของแฟนบอลซึ่งเป็นทีมกองเชียร์ประสบอุบัติเหตุชนประสานงากับรถ 18 ล้อ เสียชีวิต 5 บาดเจ็บอีก 3 นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ทีมแฟนบอลกลุ่มนี้ เหมารถตู้มุ่งหน้าตามเชียร์ทีมรักก็คือสิงห์เจ้าท่าในการแข่งขันศึกโตโยต้าลีกคัพที่จังหวัดหนองบัวลำพู ปรากฏว่าออกจากกรุงเทพตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงชุมแพจังหวัดขอนแก่นตอนเช้ามืด จังหวะที่กำลังจะเร่งแซงรถคันหน้าคันหน้าเนี่ยชะลอจะเลี้ยวเข้าทางแยกนะคะ จังหวะแซงปรากฏว่าแซงไม่พ้นค่ะไปชนประสานงากับรถบรรทุกกากน้ำตาลที่วิ่งสวนมาอย่างจัง สภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคืออัดก๊อปปี้ติดกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดบนถนนสายชุมแพสีชมพูหนองบัวลำพูที่อำเภอชุมแพ คนขับรถบรรทุกยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ ฟังเสียงกันดูค่ะ
ฝนตกมาถึงที่เกิดอุบัติเหตุครับ มันมีรถสองแถวเขาจะออกจากซอยครับ แล้วก็เส้นทางหลักจะมีรถ ตู้กับรถปิกอัพรถเก๋ง เขาจอดชะลอครับ แต่รถตู้อีกคันหนึ่งเขา วิ่งขวาเขาออกขวายาวมาเลยครับเขาคงจะไม่คุ้นเส้นทางหรอกเพราะว่ารถตู้จากกรุงเทพทะเบียนกรุงเทพครับเขาคงจะมีแบบว่ามีขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรเต็มอยู่หน้ารถเขาครับเขาจะ แต่ว่ามีอาการเมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ10 เมตร 10 เมตรกว่าๆเนี่ยครับ มันลงโนนมาครับประมาณแล้วก็ผมก็บีบแตรเปิดไฟผ่าหมาก เตือนเขาแต่มันไม่ทันแล้วครับ
เสียชีวิต 5 คนนะคะ ในรถเนี่ย 3 กระเด็นออกมาข้างนอก 1 แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก 1 เมื่อวานนี้นักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเก็บภาพเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้าตรงที่ มันสลดใจเพราะว่าสิ่งของเครื่องใช้ กลองที่จะใช้สำหรับในการเชียร์รวมถึงบัตรกองเชียร์ก็ตกอยู่ที่ริมถนนตรงจุดเกิดเหตุ ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ กำลังจะไปเชียร์ สิงห์เจ้าท่าเจอกับหนองบัวพิชยะที่จังหวัดหนองบัวลำพู ปรากฏว่ามาประสบอุบัติเหตุมีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ทางแกนนำเชียร์ทีมสิงห์ท่าเรือคุณมงคลสันติกุลบอกนะคะว่าปกติในกลุ่มไลน์เนี่ยเวลาจะมาเชียร์กันก็เหมารถกันมาอย่างนี้แต่จะมีการรายงานกันตลอดว่าใครอยู่ที่ไหนจู่ๆคณะของคันนี้หายไปเลยรู้อีกทีก็คือประสบอุบัติเหตุ ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ทุกคนรู้สึกช็อกทุกคนรู้สึกเสียใจ นี่คือภาพของเหล่าผู้เสียชีวิตเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ที่ตามไปเชียร์ทีมเวลาที่แข่งตามที่ต่างๆฟังเสียงประธานเชียร์กันดูค่ะ
ไลน์กลุ่มกัน แล้วก็ การเดินทางไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาก็จะเช็คอิน แล้วก็จะถ่ายรูปมาลง แล้วก็จะโพสต์เฟซบุ๊กบ้าง แล้วก็รายงานการเดินทาง อยู่ๆก็หายไป พอช่วงตอนเช้าก็มีคนในกลุ่ม ก็บอกว่าทราบมาว่ามี รถแฟนบอลการท่าเรือเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ตอนแรกก็คิดว่าคงจะ ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้โอ้เสียใจมากครับเนี่ยผมเพิ่งหยุดร้องไห้เมื่อสักพักนี้ครับช็อกนะทุกคนช็อกมากเพราะว่า ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับเขาจะมีกิจกรรมที่จะทำกันอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฐินพระป่า นี่ล่าสุดก็มีกฐินใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เพิ่งจัดกฐินไว้2 กองก็ยังไม่ได้มอบเลย
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรไม่อยู่นะคะตอนนี้ไปต่างประเทศแต่คุณแป้งก็โพสต์แสดงความเสียใจ แล้วก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจแฟนบอลให้ก้าวข้ามผ่านความโศกเศร้านี้ไปด้วยกัน ขณะที่บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลที่ท่าเรือพบกับหนองบัวพิชยะเมื่อเย็นวาน ก่อนการแข่งขันนักเตะท่าเรือก็นำช่อดอกไม้5ช่อเท่ากับจำนวนผู้เสียชีวิตไปวางไว้ที่หน้าอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์นะคะ และก่อนจะทำการแข่งขันทั้งสองทีมก็ร่วมกันยืนไว้อาลัยในสนาม ภูมิกับโรงพักชุมแพบอกนะคะว่ากำลังเร่งสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียด คนขับรถบรรทุกให้การในเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ต้องรอสอบปากคำผู้โดยสารก็คือแฟนบอลของ สิงห์เจ้าท่าที่มากับรถตู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ